สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็ได้รับคลิปจากน้องที่สปป.ลาวนะครับ ฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ สะหวันนะเขตนี้ก็ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆ นะครับ น้องเขาก็มาเก็บหอยเชอรี่ แล้วก็พามาอัปเดตดูต้นข้าวที่ฝั่งลาวกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปด้วยกันนะครับ
บรรยากาศตอนแลง พาลูกลงมาทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทางด้านนั้นก็ยังเป็นป่าเขาเนาะ ที่เป็นคันฮั้วเมี้ยนนะ ข้าวก็ยังบ่สุก มีส่วนหนึ่งก็สุกที่เก็บเกี่ยวไป แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังบ่พอ ยังบ่สุกปานใด คันแรกก็ยังบ่ได้เก็บเกี่ยว สองหนุ่มกับหนึ่งสาว คิดฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนา เลยพาลูกลงมาหลิ้นอีก ไปไปไป พากันย่างไปทางหน้าพุ้นนะ นี่เนาะ บรรยากาศนี่ ข้าวนี่กำลัง ปีนี้ค่ะผลผลิตดีหลายเด้อ เพราะว่าข้าวนี่ฮวงมีแต่ฮวงใหญ่ๆ กำลังก็สิได้เก็บเกี่ยวอีกเทื่อสองแล้ว น้ำก็เริ่มขอดแล้ว แต่ก่อนก็ยังมีน้ำเปียกๆ อยู่ นี่ สองบ่าวกับหนุ่มสาว ม่วนเต็มที่เลยมื้อนี้ มักหลายกับขี้ตมนี่ อันนี้แหละลูกชาวไฮ่ชาวนา ตัวนี้ก็ขึ้นวิวเนาะ นั่งถ่ายก็อยู่ นั่งถ่ายอยู่สูงเนี่ย เพื่ออยากได้บรรยากาศสูงๆ เนาะ หรือว่าแบบธรรมชาตินี่ เนี่ย เบิ่งสภาพฮวงข้าวเด้อพี่น้อง เบิ่งเลย จะบ่ให้ว่าแนวใด ผลผลิตงามแท้ๆ ปีนี้ ฮวงใหญ่ใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่านะ งามแท้งามว่า ข้าวปีนี้แปลว่าผลผลิตดีที่สุดเลย ฝนฟ้าดีปีนี้ ข้าวก็ออกหมากออกฮวงเลย ต้นก็บักใหญ่ๆ น้ำก็เริ่มขอด ขอดหลายแล้ว
น้ำบกหมดเลย
แม่น ตัวนี้ยังส่วนหนึ่งเนาะ ยังเป็นฝายน้ำเนาะ
ก็ยังมันบ้วน
แบบธรรมชาติเนาะนี่ ยังมีหอยนี่ เพราะว่าน้ำมันขอดเนาะ มันก็หอยเชอรี่เนาะ หรือว่าหอยจูบ
แม่ แม่ หอยเชอรี่เก็บเลย
เก็บเลย เก็บเอา
เก็บเอา เก็บเลยบ่
แม่ ถ้าเป็นน้ำข้นแบบนี้ก็คือสิมีปลาเนาะ เบิ่งในสายน้ำไหลเนาะพี่น้อง นี่หอยนี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ หอยเชอรี่มานี่ สิมาเก็บบนสายน้ำไหลนี่ ฝูงนกเนาะ ตอนแลงๆ อ้าวเจ้า คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ ถ่ายบรรยากาศของมื้อนี้เนาะ วันที่ 22 เดือน 10 เนาะ กะขอส่งคลิปนี้ให้พี่ชายเนาะ ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่อยู่ศรีสะเกษ พี่นิคม ออนทัวร์เนาะ จากน้องสาวอยู่สะหวันนะเขต หรือว่า สปป.ลาว ฝากคลิปแบบสั้นๆ เนาะ เพื่อส่งถึงความคิดฮอดเนาะ ให้คนทางฝั่งนั้นเนาะ สบายดี
ฮัลโหล สบายดีแล้ว นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่